สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะครับวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ บุคคลที่แวดวงของคนที่เคยผ่านเรือนจำเนี่ยจะรู้จักกันดีนั่นคือบังเดี่ยวกุฎีขาวนะครับบังเดี่ยวกุฎีขาวนะครับ ผมเนี่ยได้ยินเรื่องราวของบังเดี่ยวเนี่ยมาก็เยอะนะครับเยอะมากนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเจอตัวแกนะครับเนื่องจากตอนที่ผมอยู่วัยหนุ่มเนี่ยแกอยู่ที่เรือนจำเขาบินแต่ว่าบังเดี่ยวเนี่ยแกผ่านกระบวนการติดตั้งแต่สถานพินิจนะครับแล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็หลายๆที่อย่างมากมายนะครับคนแรกเนี่ย ที่พูดถึงบังเดี่ยวเนี่ยคือเพื่อนผมเองนะเป็นเด็กยานนาวาเป็นเพื่อนสนิทผมเลยเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาเนี่ยเคยอยู่กินกับบังเดี่ยวตอนสมัยที่บังเดี่ยวอยู่พิเศษธนนะครับอยู่พิเศษธนนะครับ เขาเนี่ยกินอยู่กับบังเดี่ยวแล้วเขาบอกว่าบังเดี่ยวเนี่ยมีฉายาว่ามัจจุราชกุฎีขาวเลยนะครับเหมือนกับเพื่อนผมบอกว่าบังเดี่ยวเนี่ยคนที่เคยผ่านเคยเจอแกเคยกินอยู่กับแกหรือย่านเด็กฝั่งธนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความเคารพนับถือตัวบังเดี่ยวมากนะครับและบังเดี่ยวกับเพื่อนผมเนี่ยก็เพื่อนผมบอกว่าบังเดี่ยวเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ พูดคุยเล่นได้นะครับก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจที่เหมือนกับรักคนที่อยู่ในกลุ่มในก้อนรักพวกรักเพื่อนอย่างมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นคนแรกนะที่เล่าให้ผมฟังนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยผมมีโอกาสไปสัมภาษณ์แกมานะแกชื่อพี่น้ำบางปูนะครับพี่น้ำบางปูเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องของบางเดี่ยวค่อนข้างละเอียดมากนะครับและแกก็เล่าให้ผมฟังว่าในช่วงสมัยหนึ่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่พี่น้ำเนี่ย ได้คุกคีอยู่กับบางเดี่ยวเป็นเพื่อนกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันคือยุคของสถานพินิจหรือคุกเด็ก16ไร่บ้านกรุณาย้อนไปในอดีตนะครับพี่น้ำเนี่ยเล่าให้ผมฟังแบบนี้นะครับว่าตัวพี่น้ำเองเนี่ยไปรู้จักกับบางเดี่ยวได้อย่างไรนะฮะมันเป็นอย่างนี้นะฮะพี่น้ำเป็นคนบอกว่าบางเดี่ยวเนี่ยไม่ได้ชื่อบางเดี่ยวนะเขาเรียกว่าจุดเดียวนะชื่อเดียวนะจุดเดียวนะแต่ว่าเหมือนกับหลายๆคนพอพูดถึงบางเดียวเนี่ยพูดไปพูดมามันก็เลยเพี้ยนกันมาเป็นบางเดี่ยวนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางเดี่ยวเนี่ยชื่อเดียวนะชื่อเหมือนจุดเดียวอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะพี่น้ำบอกพี่น้ำบางปูเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยถูกจับเข้าไปที่บ้านมุทิตานะครับบ้านมุทิตา เสร็จแล้วเขาเนี่ย ก็ไปถูกรุมกระทืบนะรุมทำร้ายที่บ้านมุทิตาเนี่ยจากคนจำนวนมาก มารุมทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยจนพี่น้ำเนี่ยก็งงว่าเฮ้ยพอเข้ามาเนี่ยโดนเก็บโดนรับน้องแบบนี้โดนทำร้ายแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยพี่น้ำเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เกิดความคับแค้นในจิตใจว่าเฮ้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็ถูกลุมทำร้ายนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยพี่น้ำก็พอที่จะสามารถอยู่บ้านมุทิตาได้พอดีระดับหนึ่งจนตัดสินพอตัดสินเสร็จเนี่ยก็ถูกย้ายจากบ้านมุทิตาเนี่ยมาที่16ไร่บ้านกรุณานะครับเข้ามาที่บ้านกรุณาปุ๊บเนี่ยก็มีคนมารับพี่น้ำไปอยู่ด้วยพอรับพี่น้ำไปอยู่ด้วยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยบางเดี่ยวยังไม่ได้อยู่นะก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าถูกย้ายไปที่อื่นอยู่นะถูกย้ายไปที่อื่นคือมีเรื่องก่อนแล้วถูกย้ายไปที่อื่นนะครับย้ายไปบ้านเมตตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่พี่น้ำเล่าให้ฟังและพี่น้ำก็ย้ายเข้ามาอยู่ในหอเนี่ยนะครับหอเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าหอ2หรือหออะไร พี่น้ำก็อยู่เนี่ยเสร็จแล้วก็คนที่มารับพี่น้ำแล้วมาดูแลเนี่ยก็เหมือนมีการพูดคุยกันพี่น้ำก็เล่าให้ฟังว่าตอนเข้าไปที่บ้านมุทิตาเนี่ยก็ถูกรุมทำร้ายไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยถูกรุมกระทืบเลยจากพวกขาใหญ่ประจำเจ้าถิ่นก่อนอยู่แล้วนะครับ คนที่พูดคุยพี่น้ำก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้ำ เองเนี่ย เหมือนบางเดี่ยวเลยว่ะเหมือนบางเดียวเลยเนี่ยบางจุดเดียวเลยคล้ายๆกันเลยชีวิตเป็นคนสู้คนแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยก็ถูกรุมทำร้ายนะครับพี่น้ำก็เหรอแล้วเขาเป็นใครอะประมาณนี้นะผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ย บางเดี่ยวเนี่ยก็ถูกส่งมาจากบ้านนั้นแหละฮะกลับมาที่บ้านกรุณาไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านเมตตาหรืออะไรเนี่ยฮะกลับมานะแล้วก็มาเจอกับพี่น้ำพอมาเจอพี่น้ำก็มีการพูดคุยกันบ้างแต่ยังไม่สนิทกันนะก็มีการพูดคุยกันและเหมือนกับบังเดี่ยวกับพี่น้ำเนี่ยมีนิสัยใจคอที่มันคล้ายกันหรือภาษายุคสมัยใหม่เขาเรียกว่าเคมีตรงกันประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ยังไม่มีอะไรนะก็ยังพูดคุยกันไปแบบหยอกล้อเล่นกันธรรมดานะครับจนพี่น้ำกับบังเดี่ยวเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นกองงานเดียวกันนะฮะก็คือกองงานช่างศิลป์นะที่บ้านกรุณา16ไร่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีช่างศิลป์มีการศึกษามีกศน.มีช่างเชื่อมช่างนู่นช่างนี่ช่างนั่นเยอะแยะมากมายในยุคสมัยอดีตนะครับสมัยที่ยังอยู่ที่ถนนสัมภวุฒินะเป็นบ้านกรุณาอยู่นะตอนนั้นนะครับตรงบางนา เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่ทำให้พี่น้ำกับบางเดียวเนี่ย เกิดการพูดคุยและสนิทกันก็คือหมายความว่าพอขึ้นมาอยู่ในหอศิลป์เนี่ยฮะด้วยกันใช่ไหมช่างศิลป์เนี่ย พี่น้ำกับบางเดี่ยวเนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยกันพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาเหมือนบางเดี่ยวเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนเขาถูกจับเข้ามาที่บ้านกรุณาเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ถูกขาใหญ่คนนั้นน่ะคนนั้นยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่ในยุคของบางเดี่ยวนะยังอยู่ คนเนี้ย ลุมทำร้าย แต่บางเดี่ยวเนี่ยสู้ไม่ถอยเลยนะครับสู้ไม่ถอยเลยคือไม่มีวิ่งเลยนะฮะแต่ว่าถูกลุมทำร้ายจนยับเยินนะครับแล้วก็ถูกย้ายไปบ้านเมตตาหรือไปที่ไหนไปพักสักพักหนึ่งนะแล้วก็ถูกส่งกลับมาพี่น้ำก็เราบอกว่าขณะที่บางเดี่ยวกำลังเล่าอยู่เนี่ย แกก็เหมือนคับแค้นในใจแกก็หยิบดินสอนะฮะดินสอที่วาดภาพอ่ะ ขึ้นมาถึงก็ปักแขนพี่น้ำเลยจึ๊กเข้าไปเลยพี่น้ำก็ตกใจเลยฮะก็คือตัวดินสอดำเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อเลยพี่น้ำก็เฮ้ยเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แต่ว่าพี่น้ำจับได้ว่าบางเดี่ยวเนี่ยขณะที่เล่าเนี่ยมันเกิดความแค้นหมายความว่าเรื่องราวเนี่ยมันถูกฝังเข้าไปอยู่ใน หัวใจของบางเดี่ยวที่แบบเฮ้ยเข้ามาถึงเนี่ยถูกรังแกถูกรุมทำร้ายประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้ำกับบางเดี่ยวก็สนิทกันเริ่มสนิทกันมากขึ้นมากขึ้นจนเหตุการณ์หนึ่งก็คือพี่น้ำกับบางเดี่ยวเนี่ยก็ไปกินข้าวในโรงเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ขณะที่ไปกินข้าวในโรงเรียนเนี่ยก็คือมันจะเป็นโต๊ะใครผ่านสถานพินิจ16 ไร่มาก็จะรู้แหละจะเป็นโต๊ะไม้นะครับมีนั่งสองฝั่งนะบางเดี่ยวก็นั่งฝั่งนู้นนะพี่น้ำก็นั่งฝั่งนี้ ขณะที่กำลังนั่งกันอยู่เนี่ยไอ้ขาใหญ่คนนี้แหละครับ ที่เป็นคนเคย รุมทำร้ายบังเดี่ยวเนี่ยก็เดินมาหาพี่น้ำพี่น้ำเนี่ยเขานั่งยองๆเขาเล่าผมฟังเขานั่งยองๆอยู่บนเก้าอี้ ขาใหญ่คนนี้นะฮะก็เอาไม้เนี่ยเอาไม้ที่ถือเป็นไม้เล็กๆเนี่ยเขี่ยบอกเฮ้ยประมาณว่าประมาณนะประมาณนี้นะเฮ้ยมึงนั่งดีๆได้อะไรประมาณนี้นะฮะเท่านั้นแหละฮะ พี่น้ำก็หันไปมองเขาเนี่ยเสร็จแล้วก็หันมามองหน้าบังเดี่ยวบังเดี่ยวก็สบสายตาพี่น้ำประมาณว่า เดี๋ยวจัดการเลยก็คือเหมือนเป็นภาษาเขาเรียกภาษากายที่คนคุกเนี่ยรู้กันเวลาเราจะมีเรื่องเนี่ยหรือว่าเราจะเอาเรื่องหรือจะติดเรื่องใครเนี่ยเราจะรู้กันประมาณว่า รู้กันนะครับเท่านั้นแหละฮะบังเดี่ยวกับพี่น้ำเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะ ปิดบัญชีขาใหญ่คนนี้นะด้วยแผลสะสมหลายๆแผลด้วยนะพี่น้ำก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นก็จะมีฝายอินนะฮะที่แรงๆอยู่ใน16ไร่ตอนนั้นนะครับฝายอินเนี่ยก็มาจากเด็กช่างนะครับบังเดี่ยวก็รวมกัน4คนนะมีบังเดี่ยวมีพี่น้ำมีฝายอินและมีคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อถูกไหมชื่อใต้เดี๋ยวมารอฟัง EP เขานะแต่ว่าผมขอนำมาเล่าก่อนชื่อใต้หรือชื่อสายหรืออะไรนี่แหละครับทั้งหมด4คน แล้วก็ไปเตรียมนะฮะเตรียมเหล็กฟัน พร้อมเลยเพื่อจะไปไล่ฟันขาใหญ่คนนี้นะครับในอีกวันหนึ่งตอนเช้านะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยสถานพินิจในยุคของบังเดี่ยวหรือยุคพี่น้ำจนมาถึงยุคผมเนี่ยถือว่าโหดร้ายพอสมควรนะครับสถานพินิจบ้านกรุณาเนี่ยศูนย์ฝึกบ้านกรุณาเนี่ย ไม่ได้นิยมมีเหล็กแหลมเอาไว้แทงกันนะครับแต่ว่าเราจะไปนำไปขโมยเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบเคยเห็นไหมเหล็กแหนบรถนะฮะหรือไม่ก็เป็นใบพัดลมใบใหญ่นะครับที่มันหมุนเนี่ยฮะเอามาตีเอามาพับหรือไม่ก็เป็นเหล็กฉากเหล็กฉากที่เป็นรูๆฮะที่ปัจจุบันนี้เอามาทำชั้นกันนะฮะก็จะเอามาตีแล้วมันรับคมให้เป็นอีดาบนะครับโอ้โหสมัยก่อนเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วพี่เขาทั้ง4คนเนี่ยก็ได้เตรียมการเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยพันเขาเรียกว่าเหล็กฟันตัวเนี้ยฮะแล้วก็ไป ลุมฟันขาใหญ่คนนั้นนะ4คนลุมฟันเสร็จแล้วตอนนี้พอลุมฟันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จับทั้ง4คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องนะครับเข้ามาอยู่ในห้องเพื่อสอบสวนเตรียมตัวย้ายเพราะว่าไปมีเรื่องกับขาใหญ่ละมีเรื่องกับบ้านและขาใหญ่ละยังไงงานเข้าแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการก่อการจลาจลตีกันวุ่นวายก็เตรียมตัวที่จะนำพี่ๆทั้ง4คนเนี่ยและรวมถึงเด็กในบ้านอีกหลายๆคนเนี่ยย้ายแต่ในขณะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกซามูไรของขาใหญ่เนี่ยไล่เก็บไล่ตีเด็กในบ้านข้างนอกอีกมากมายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือหมู่บ้ารบนนะครับหมู่บ้ารบนในยุคสถานพินิจเนี่ยเขามวยดีด้วยและเป็นคนที่แบบเอาเรื่องน่าดูเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเสร็จแล้วพี่น้ำก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็จับชุดพี่น้ำเนี่ยทั้ง4คนเนี่ยย้ายเรือนจำเลยนะไปลงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนบางเดี่ยวเนี่ยก็ย้ายไปแดน2นะครับและกับเพื่อนอีกคนหนึ่งพี่น้ำก็ย้ายไปแดน4มันถ้าจำไม่ผิดนะที่แกเล่าไว้ หลังจากนั้นไม่วายนะครับ พอไปถึงตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนยุคสมัยของบังเดี่ยวกับพี่น้ำเนี่ยก็คือเด็กช่างค่อนข้างเยอะถูกจับเข้ามาอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่วายนะครับที่ บังเดี่ยวก็มีเรื่องไล่ตีกันนะที่พิเศษกรุงเทพนะครับกับเด็กช่างกลุ่มนี้นะครับงั้นบังเดี่ยวก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ใจถึงมากนะครับแล้วก็เป็นเด็กฝั่งธนที่ข้ามมาพิเศษกรุงเทพแล้วก็มีชื่อชั้นระดับสูงเหมือนกันนะครับในโลกของคนคุกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คนถามผมมานะวันนี้ผมก็ได้ฟังจากปากพี่น้ำบางปูอย่างชัดเจนแต่ว่านำมาเล่าก่อนนะให้เรียกน้ำย่อย EP ของพี่น้ำเนี่ย อีกสักเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้นะโหแกเล่าถึงพี่ลกบูด้วยนะฮะแกเล่าถึงบังเดี่ยวแบบเมามันมากนะครับในเรื่องของความเป็นเด็กช่างและพี่น้ำเนี่ยประทับใจบังเดี่ยวตรงไหนรู้ไหมครับเขาบอกบังเดี่ยวเป็นเพื่อนคนเดียวนะสถานพินิจที่มารับเขาหน้าเรือนจำวันที่พี่น้ำปล่อยตัวนะครับรับแล้วก็พาพี่น้ำเนี่ยไปอยู่บ้านของบังเดี่ยวนะกุฎีขาวนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าพี่น้ำเนี่ยเวลาเล่าเนี่ยเขาเล่าถึงความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนนะในวิถีของการเกเรหรือวิถีนักเลงเนี่ย มันยังมีเพื่อนแท้อยู่ในนั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่กลุ่มเพื่อนที่หลอกลวงเสมอไปหรือเพื่อนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์ฝ่ายเดียวนะครับและพี่น้ำก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นมาพี่น้ำก็มีโอกาสไปเรียนต่อนู่นนี่นั่นพี่น้ำกับบางเดี่ยวเนี่ยก็เลยแยกย้ายกันไปจนบางเดี่ยวก็ไปถูกจับเข้าในเรือนจำอีกนะครับแล้วก็เกิดนู่นนี่นั่นจนบางเดี่ยวได้เสียชีวิตไปนะครับพี่น้ำเนี่ยเขามีความประทับใจและความรักแก่บางเดี่ยวมากที่ผมฟังและสัมผัสเขาเนี่ยในการสัมภาษณ์ทั้งหมดและสัมผัสเขาได้เนี่ยผมรู้สึกว่าพี่น้ำเนี่ยให้ความรักแก่บางเดี่ยวนะครับเนื่องจากบางเดี่ยวเนี่ยดูแลเขาไปรับยันปล่อยตัวสามารถแล้วก็เอาพี่น้ำเนี่ยไปนอนอยู่บ้านด้วยนะครับอันนี้ก็คือความประทับใจระหว่างเพื่อน2คนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของบางเดี่ยวนะครับที่ทุกคนอยากรู้ผมรู้แค่นี้ผมไม่ได้เจอโดยตัวเองนะฮะแล้วก็มีหลายๆคนเพื่อนผมพวกผมหลายๆคนเนี่ยอยู่ในบ้านของบางเดี่ยวนะสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่นะเป็นเด็กบ้านแกเป็นพรรคเป็นพวกแกหลายๆคนก็มาเล่าสู่กันฟังแต่ผมเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอตัวกับบางเดี่ยวแบบตัวเป็นๆนะไม่ได้ไปอยู่ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันไม่เคยนะครับไม่เคยอ่ะต่อเรื่องที่2นิดนึงนะอันนี้แถมให้นะครับเรื่องใบสั่งนะครับพอดีมีคนถามผมเยอะว่าเรื่องใบสั่งมันมีไหมในอดีตมันมีนะครับ คำว่าใบสั่งมี2แบบนะฮะสั่งให้กระทืบก่อนอันดับแรกก็คือจากสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเจ้าที่เขาเรียกว่าเจ้าที่สายดำเจ้าที่มือปราบเจ้าที่เกเรหรือว่าบางคนเนี่ยไปสร้างเรื่องทำเรื่องทะเลาะวิวาทจากข้างนอกหรือว่าทำคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเข้ามาเนี่ยมีใบสั่งจากผู้มีอิทธิพลเนี่ยใช่ไหมฮะก็มาผ่านทางเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ก็จะให้กลุ่มนักโทษเนี่ยลุมทำร้ายเขาอันนี้เป็นใบสั่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากราชทัณฑ์เป็นเรือนจำสีขาวแล้วนะมีการปกครองยุคสมัยมันเปลี่ยนระบบแบบนี้มันยังใช้การไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาถึงเจ้าหน้าที่ระดับล่างระดับกลางและระดับสูงนะครับ ใบสั่งตัวหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือใบสั่งใส่ยาพิษนะครับใส่ยาพิษในอาหารมีคนถามว่ามันเป็นไปได้เหรอคือเป็นอย่างนี้ครับในอดีตเนี่ยเวลาญาติเยี่ยมในบางเรือนจำเนี่ยเขาอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าสามารถทำกับข้าวจากที่บ้านเนี่ยเอามาให้ลูกหลานได้ในเรือนจำนะครับ สมัยก่อนถ้าเกิดไปเยี่ยมเนี่ยบางเรือนจำอนุญาตให้พ่อแม่นำกับข้าวมาได้บางทีก็ทำข้าวผัดกะเพรา ต้มยำกุ้ง ข้าวเปล่าหรืออะไรอ่ะผัดพริกแกงแล้วแต่ทำมาเป็นถุงใหญ่ๆเสร็จแล้วเวลาเยี่ยมญาติเสร็จก็เอากับข้าวเหล่านี้ ฝากทางเรือนจำเนี่ยเพื่อจะให้กับนักโทษลูกหลานเนี่ยเป็นคนรับกับข้าวเขาเรียกว่าทำของจากที่บ้านฝากมาได้งั้นแหละครับตอนที่เขาใส่ยาพิษกันเนี่ยเขาจะใส่เรื่องพวกนี้พวกใส่สารหนูบ้างอะไรบ้างตรงนี้ครับและอีกอย่างนะคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ระวังตัวหรอกครับเพราะโลกในเรือนจำคือเขาไม่รู้ด้วยเวลาเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาทำร้ายใครต่อใครมากมายจนเขาไม่รู้โจทย์เขาเป็นใครเป็นใครนะครับแล้วพอมันอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันอยู่กับคนกลุ่มมาก500 คน1,000 คนบ้าง 1,500 คนบ้างมันระวังตัวไม่ได้ฮะสุดท้ายเนี่ยคนเรามันต้องกินข้าวใช่ไหมครับพออยู่กับคนหมู่มากเนี่ยคนจ้องกับคนระวังเนี่ยมันแตกต่างกันนะส่วนใหญ่ก็เสร็จคนจ้องไปนะครับอยู่ในเรือนจำนี่คือเรื่องในอดีตที่มันยังพอมีใบสั่งแบบนั้นนะครับแล้วก็บางคนก็ กินยาที่ผสมยาพิษอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วค่อยๆป่วยฮะมันไม่ได้ตายทีเดียวบางทีค่อยๆป่วยผ่านไป2 อาทิตย์เอ๊ะป่วยเข้าพบแล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปออกแดนพบหรือออกแดนสถานพยาบาลเนี่ย มันไม่ได้ดูแลดีเหมือนปัจจุบันถูกไหมฮะมันเต็มที่ก็ให้พารากับยาแก้อักเสบนี่ก็คือเป็นเรื่องราวในอดีตที่ว่าน่ากลัวคุกนะคุกเนี่ยมันเป็นโลกสี่เหลี่ยมนะพอเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันหนีไม่ออกนะครับงั้นถามว่าคนเกเรในเรือนจำเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเขาก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญใจถึงระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าคุกหรือเรือนจำเนี่ยมันเป็นโรคที่หนีกันไม่ออกไม่เหมือนข้างนอกเวลาคุณทะเลาะวิวาทกันคุณหนีได้คุณมีพรรคมีพวกมีลูกพี่มีเงินมีทองมีผู้มีอิทธิพลก็สามารถช่วยเหลือคุณได้แต่ในเรือนจำเนี่ยมันไม่ได้นะมันหนีกันไม่ออกนะครับงั้นการทะเลาะวิวาทในเรือนจำเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวสมัยก่อนก็คือไม่ฝั่งหนึ่งไม่ตายก็พิการเพราะไม่งั้นน่ะก็จะถูกเขาแก้กันไปแก้กันมาไม่จบไม่สิ้นนะครับงั้นผมเลยอยากจะบอกฝากน้องๆหลายๆคนว่านี่ก็คือเป็นเรื่องราวในเรือนจำนะครับฟังแล้วมันรู้สึกสนุกสนานมันก็ไม่ว่ากันแต่บอกไว้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยคุกน่ากลัวกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมฮะมี supermax ครับมีถึง5ที่เลย ถ้าคุณเก่งคุณเก๋าคุณซ่าในเรือนจำนะครับขังยาวๆไปเลยฮะขังยาวๆลงมาฝึกแถวยาวๆเลยเหมือนเรือนจำกลางระยองเนี่ยฮะฝึกแถวอย่างเดียวขังกันยาวๆเลยนะครับงั้นคิดทางที่ดีเนี่ยถ้าเรากำลังทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือมันสุ่มเสี่ยงจะเข้าคุกเข้าตารางเนี่ย ผมว่าถอยออกมานะครับถอยออกมาเชื่อผมเด็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเงิน มันก็ไม่สามารถซื้ออิสรภาพตอนคุณโดนจับได้ 100% นะครับงั้นถ้าโชคชะตานำพาคุณเข้าไปอยู่ในคุกบางทีคุณอาจจะเสียจิตวิญญาณเสียผู้เสียคนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเล่าจากหรั่งพระนครนะครับฝากติดตามหรั่งพระนคร Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับ